โหมดเขียนนะคะโหมดเขียน
อ่าการเขียนโปรแกรม
โหมดเขียนเนี่ยเรากรณีอะไรก็ช่างที่เราจะต้องทำการกดในหน้าจอนี้โดยที่ไม่ใช้งานเราต้องเราต้องให้ไฟตรงนี้ดับก่อนอ่า
ให้ไฟ ดับก่อน
อ๋อต้องให้ไฟดับก่อน
กดอ่ากดให้มันดับก่อน
อ่าให้ไฟดับ แต่อัน
ไม่งั้นมันจะกดไม่ได้
แต่อีกอันบนเหลืออยู่นะ
แล้วก็ เราจะเข้าโหมดเขียนโดยที่เข้าโหมดตรงนี้ปุ่มบนสุด
จ้ะ
นี่นะคำว่าโหมด
จ้ะ โหมด
แล้วหนึ่งกดโหมด
อ่ากด กดติดหนึ่งโหมด
นะ
อันนี้คือสร้างโปรแกรม
เข้าโหมด แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอมาเป็นหนึ่งสองสามแบบแบบนี้
อ่า นี่เป็นขึ้น
อ่าเข้าโหมดเขียนเนี่ย
ขึ้นหนึ่งสอง
เราต้องเข้าไปที่เลขสองนะ กดโดยที่กดลูกศรขึ้นลงตรงนี้คือขึ้นลง
อ๋อ มันจะมีเลข
อ่า
มันจะมีลูกศรตรงเลขอีกทีหนึ่ง
กดปุ๊บ แล้วก็ กดมาให้เลขสองกระพริบอย่างนี้
อ๋อ กดเลขสองคือ
กดเลขสอง
เลขสองมา
บ๊อบบ๊อบบินไว้อ่ะ
ให้เลขสองกระพริบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โปรแกรมไว้โปรแกรมดิโปรแกรม
กดเลขสอง
อ๋อโปรแกรมเหรอ
อ่าโปรแกรม
อ๋อกดหมายเลขสองโปรแกรมนะ
อ่าเป็นโปรแกรมเป็น
หมายเลขสองให้ขึ้นคำว่าโปรแกรม
โปรแกรม
หมายเลขสอง ปูด
เลขสองคำว่าโปรแกรมนั่นไง
โปรแกรม
แล้วมันก็พริบแวบแวบแวบ
อ่า
อ่าโอเคพอขึ้นคำว่าโปรแกรมแล้วกดอะไรต่อ
แวบตรงเลขสอง อ่ะ
กดยืนยัน
Enter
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 โอเค
อ่ามันก็จะจากมันก็จะวิ่งมากึ่งกลางตรงนี้
เออ มาที่ อ่าแล้วก็จะกลับมา
จ้า จ้า
อ่า
ทีนี้มันจะขึ้น origin เนี่ยแล้วก็มีหมายเลข x y เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เนี่ยก็คือ
อ๋อ origin คือ x y
ตอนเนี้ย พร้อมที่จะวาด
พร้อมวาดแล้ว
อ๋อ
อ่ะ
origin นะ origin ก็จะขึ้น
พร้อมที่จะวาดรูปแบบ
อันนี้พร้อมวาด
อันนี้พร้อมที่จะวาดรูปแล้วนะคะ
y
หน้าจอเป็นยังไงเอ่ย
ผมว่า
เป็น origin
อ่า มี x มี
มี y อ่าเป็นศูนย์ศูนย์ทั้งหมด
y มี x มีแกน x กับแกน
แล้วเข้าฟังก์ชัน
y แกน y แกน
อ่า
x แกน y
ทีนี้ เราจะมาเข้าฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกที่จะต้องเริ่มวาดก็คือหนึ่งเราต้องวาดจุดเริ่มต้นที่เราจะจะไปเย็บตรงไหนเราก็ต้องกด
อ่า
ค่ะ
จำ
อืม
กดจำก่อนนะ
J U J U M P ตรงเนี้ยจำ
กดจำ
จำ
สองกดจำ
อ่ากดจำติดนึง
อ่ะ
แล้วก็ทีเนี้ยเราก็ลากตามลูกศรนี้ได้เลยครับจะเอาไปทาง
อ๋อ มีบน
หา
จะเอา
ล่างซ้าย
ตำแหน่ง
ไปทางไหนก็ได้
ขวา อ่า อย่าทำหนึ่ง
อ๋อนี่คือหาตำแหน่งเริ่มวาด
ใช่ หาตำแหน่งเริ่ม
หาตำแหน่งเริ่ม
สมมติว่า ชิ้นงานเราอยากวางข้างนี้หรือข้างนี้เราก็ลากไปเลย
โอเค
อันนี้เริ่มต้น
จ้ะ
สมมติว่า สมมติว่าเราจะ เอาไว้มุมนี้
เริ่ม
ไว้มุมนี้ก็ได้
อ๋อจำนี่คือจุดเริ่มยังไม่ได้วาด
ยังไม่ได้วาด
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 ก็จะ
ค่ะ
แต่ว่าเรา
พอพอมา
หาจุดเริ่ม
หา
กดจำ
มันก่อน
จุดเริ่มก่อน
หาจุดเริ่ม
หาจุดเริ่มก่อน
จ้ะ
แล้วกดเลยหาจุดเริ่มแล้ว
ครับพอเราลากไปจุดที่เราจะเริ่มได้แล้วเรากดยืนยันโดยที่กดรูปคนวิ่งตรงนี้
อ๋อแล้วกด
มีคนวิ่ง
อ่าตรงนี้
กดมันเขียนว่าอะไร
E E X E
E X E E X E
เออ E
กด
E X E
E
แล้วกด
รูป คน วิ่ง
E X E
อ๋อโอเค
แล้วก็กดกดปุ๊บ มันก็จะยืนยันตรงนี้ว่าขึ้นอยู่นี่
อ๋อ
มันจะ
แล้ว
แล้วก็
จำ
เราก็เอา
แล้วก็เอาเข็ม mark ไว้
เอาเข็มปักลงใช่ไหมปุ่มนี้คือปุ่มหมุนปักเข็ม
อืม
ครับ
ปักลงว่ายืนยันว่าตรงนี้คือจุดเริ่ม
แล้วก็แล้วก็ปัก พอเสร็จแล้วก็
แต่ว่าเราจะกดวิ่งก็
แล้วก็ปักเข็มลง
พอไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีปุ่มเย็บ
ถ้างั้นก็แล้วก็ปัก
อ่า
ปักเข็มลง
ก็ปักลงตรงนั้นได้
จ้ะปักเข็มลง
แล้วทีนี้
จ้ะ
ถ้าเราจะเริ่มเย็บแบบไหนเราก็ ทีนี้มันจะมีใส่เส้นตรงเส้นโค้งอะไรพวกนี้
วาดเลย
อา แล้วก็มีเส้น
อ่าอันนี้เป็นเส้นโค้งอันนี้เส้นตรง
อ้อ
เส้นตรงเนี่ยจะเป็นคำว่าลาย
ดูๆ ๆ
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ
ลาย
เส้นตรง
อืม
ลายคือเส้นตรง
เส้นตรงเขียนว่าอะไรลาย
ลาย
ลาย
Line
ลาย
L I N E
อ่า
L I N E Line
เราก็กดลายปุ๊บ
จ้ะ จ้ะ
แล้วมันจะขึ้นให้เราใส่ฝีเข็ม
เส้นโค้งจะเขียนว่า curve เนาะ
อ่าฉันว่า
เออ
curve ครับมันจะขึ้นให้เราใส่ฝีเข็ม
อ่ากดลายแล้วใส่
สมมติว่าฝีเข็มสี่ห่างก็
เข็ม
ถ้าจะสองมิลก็ศูนย์สองศูนย์ก็จะเป็นสองมิล
อ่าคือเขียนศูนย์จุด
อ๋อ
ถ้าศูนย์สามศูนย์ก็เป็นสามมิล
อ่า
พอได้แล้วเราก็กดโอเคเข้า
ศูนย์สอง
เลือก
พอกดกดเอ่อ
แล้วกด enter
กดเลือกเส้น
กดกดใส่ฝีเข็มได้แล้วก็กด enter
แล้วก็ใส่สีเข็มกดกดเลือกเส้นแล้วก็
ครับกดที่
Enter
ใส่สีเข็ม
กด enter โอเค
คือทำให้มันเป็นสเต็ป สเต็ป ไปอย่างงั้นอะเนาะ
แล้วก็ใส่สี
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ลากสมมติว่า
เข็ม
เสร็จแล้วหมายข้อที่สามก็คือลากแกน x แกน y
เอ่อละเราลากไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ลากมาตรงนี้
อ่า
อ่าสมมติว่าเอาแค่นี้ เอาแค่นี้เราจะหักมุมหักมาทางนี้หักมุมใช้ตัวนี้นะ หักมุม
แกน y
เสร็จแล้วเราก็กดกดก่อนนะ
อ่ากด
หักมุม
P
หักมุมคืออะไร
P N P set
มัน
หักมุม
อ๋อ
มีรูปอยู่นะ
ก็คือ
มันมีรูปอยู่
สร้างเส้น
อ่าเราวิ่งมานี่เราจะหัก
แล้ว
พอพอกดสร้างเส้นแล้วกด
มุมมาอย่างนี้
enter ไหมหรือไม่ต้อง
หักมุมคือ
ยังยังยังกด
อ๋อยังใช่ป่ะ
หักหักมุมคืออะไร P N P
หักมุม P N P set
P N P
P N P set
กด
แล้วก็ P
ปึ๊บ กดปึ๊บมันจะขึ้นเลขหนึ่งตัวนี้ว่าหักหักมุมครั้งที่หนึ่ง
อ๋อ
อา หัก
มันจะ
แล้ว
มุมครั้งที่หนึ่ง
ขึ้นแถวนี้ให้ว่าหักมุมครั้งที่หนึ่ง
หักมุมครั้งที่หนึ่ง
แล้วก็
พอเรา
แล้วก็ลากมาทางนี้ อ่า
อ๋อ
อา หักมุมครั้งที่
อ่า
หนึ่ง อ๋อ
แล้วก็กดพอกด
แล้วทีนี้เราก็ปัก
เราก็ต้องมาหมุนนี่
เราเราปักไว้ดูว่าเราเรามาแบบนี้แล้วก็ถ้าเราหักมุมอีกเราก็กด
กดอีก
มันก็จะขึ้นที่สองอีกแล้วก็หักมานี้
แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
อืมอย่างนี้ แล้วก็ หักมุมอีก
หักมุมอีก
หักมุมอีกมันก็จะขึ้นเป็นที่สามครั้งที่สาม
จ้ะ
เนี่ยแค่นี้แล้วก็
ครั้งที่สาม
สมมติว่าเราสุดแค่นี้
เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้ครั้งที่สาม
สมมติว่าเราวาดสุดแล้วนะ
หักมุมสาม มุม
ค่ะ
ที่สอง
สุดแล้วเราก็ยืนยันด้วยตัวนี้
สามแล้วก็มีสองกับสามเนาะ
พอพอ
ครับ
เออ
สร้างเสร็จแล้วก็กด
พอ
กดยืนยันตรงนี้
ยืนยัน
อา โอ้ยืนยันตรงนั้น
แล้ว
ยืนยันมันจะวิ่งปุ๊บมันจะวิ่งเป็นกรอบรูปที่เราวาด
สี่เหลี่ยม คือ คือกรอบสี่เหลี่ยมจะมีสาม
ยืน ยัน
หักมุม
ใช่ใช่
อา
ยัน
มันจะมี
จะไม่ใช่สี่นะ
ที่
แต่ถ้าเป็นกากบาทมันก็จะเพิ่มขึ้นมา
อ๋อจ้ะ
กด E
กดยืนยันหรือ E X T
ตามที่เรากด
E E E
โอเค จะ นึกออกแล้ว
อ้าวแล้วอีแล้วถ้าเกิดผมจะวาดกากบาทอ่ะ
มันจะสาม สาม
กากบาทก็ต้องก็ต้องวาดเขียนก็ต้องวาดต่อมาอีกได้อย่างนี้เรา
ต้องปักใหม่ใช่ไหม?
อ๋อ
ยืนยันไปแล้วเราก็วาดต่อได้
อ๋อยืนยันเสร็จแล้วเราสามารถวาดต่อวาดกากบาทต่อได้เลยคราวนี้
อ่า เราก็ใส่ใส่โค้ดเป็นลายเหมือนเดิมไง
ไปลาย
ใส่
แต่ว่าเราจะวาดต่อนี่
ทีนี้ก็มีเส้นเฉียงใช่ไหม?
อ่า พอแล้ว
ใช่
อา
ถ้าจะวาดต่อถ้า
ลายวาดต่อก็กดลาย
ได้ อา วาดต่อ
แล้วก็ใส่ฝีเข็มเหมือนเดิม
วาด ต่อ
สามศูนย์สามเหมือนเดิมแล้วก็ยืนยัน
กด สามศูนย์สาม
อืมทีเนี้ยเราจะวาดเฉียงมาใช่ไหม
แล้วก็ยืนยัน
อืม
สมมติว่าเราจะวาดมานี้ก่อน อ่า มานี่ มานี้ปื๊ดปื๊ดสมมติว่าตรงนี้ หักมุมก่อน เราจะเฉียงมาทางนี้ใช่ไหม จะมาเฉียงมาทางนี้
อ๋อสี่สิบห้าองศา
เราก็เฉียงได้เลย
คือเราดูจากตรงนี้ เราดูจากตรงนี้ด้วยประกอบดูจากตรงนู้นด้วย
อืม ดูดูแต่ดูตัวเลขมันจะแม่นยำกว่า ถ้าถ้าดู
อ๋อจ้ะ
จ้ะจ้ะ
ตัวเลขนะ
จ้ะ
ให้มันลงที่เดิม
จ้ะ
มันจะเนี่ยสมมติว่าได้มุมตรงนี้เราก็กด หักมุมมา แล้วก็หักมานี้
ปุ่มปุ่มไหนปุ่มเฉียงอะ
อืม
ก็นี่ไงปุ่มเฉียง
มันมีรูปอยู่
ปุ่มเฉียงนี่ไงมีรูปอยู่ทั้งหมด
นี่ไงอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นเปล่ามันมีมันมีมันมีอยู่ตรงนี้
อ๋อ โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อ โอเคโอเค
มีทั้งหมด
มีตรงรูป
อ๋ออ๋อจ้ะเข้าใจแล้ว
รูปด้วยเป็นตัวเลขด้วย
แล้วก็เราก็มาหักมุมมันก็มานี้
อ๋อ
หมายถึงว่าจะจบ อันนี้ผมวัดคร่าวๆให้ดูเฉยๆ
จ้ะ
จ้ะ
อาจจะไม่ตรงเพราะว่า
จ้ะ
จ้ะ
ถ้าจะตรงจริงต้องตัวเลขต้องตรงกัน
จ้ะ
แล้วก็ยืนยันตรงนี้
จ้ะ
อ่าคือมันจะ balance กันหมดแล้วก็ดูตรงนี้ประกอบเนาะก่อนที่มันจะลงปักดู
แล้วก็สุดท้ายยืนยันเสร็จแล้วเราจะจบแล้วเราใส่ใส่ตัดได้ใส่กรรไกรนะ
ใส่กรรไกรกรรไกร
ตรงนี้ ถ้าไม่ใส่กรรไกร
อ่าใส่กรรไกร
มันจะไม่ตัดได้
กรรไกรคือตัดได้
อ่า พอพอใส่กรรไกรนิดหนึ่งก็คำว่าคำว่าทิมเนี่ย
จ้ะ
มันจะ มันจะขึ้นมา
อ่า
อ่า มันจะขึ้นมาเป็นเป็นว่าตัดได้ตอนจบ
พิมพ์
เสร็จแล้วทีนี้การบันทึก
กรรไกร
ทีเนี้ยการบันทึกสมมติว่า อ่าเราจะบันทึก อันนี้ก็คือ ลูก
นอกเครื่อง
ลูกศรชี้ลงเนี่ยก็คือ